สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ episode นี้แอดวานมีเรื่อง Out of Dream ค่ะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวปัจจุบันนะคะ modern เป็นซีรีส์จีนค่ะ ชื่อไทยอาจจะชื่อว่าประตูสู่วันฝันก็ได้นะคะ เรื่องนี้ยังไม่มีซับไทยนะ เท่าที่แอดดูแล้วก็ออนไลน์นะคะไปแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมค่ะ แต่พอดีแอดหวานเพิ่งมีเวลานะคะ ที่จะได้มาตามเก็บดูค่ะ ตอนนี้ก็ใช้วันหยุดนะคะ 5 วันสุดท้ายของปี 2021 นะคะแอดวาน <laughs> ก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ ก็ดูซีรีส์อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าเราก็หลบไวรัสกันนะคะ ทีนี้ค่ะเรื่องนี้นะมันก็เป็นแนวละครแบบโรแมนติกนะคะ ดูได้สบายๆค่ะ ก็นักแสดงนำก็มีเย่าฉือนะคะ รับบทเป็นไปเฟยลี่ซึ่งเป็นพระเอกค่ะ แล้วก็น้องเฉินอี้สือรับบทเป็นอี้เฟยนะคะ อี้เฟยคือบทของนางเอก นี่ละครโทรทัศน์เรื่อง Out of Dream เนี่ยนะคะ ก็กำกับโดยผู้กำกับหรือว่าทางจีนเขาจะเรียกว่า director ค่ะ หวงอินเซียงนะคะ แล้วก็ ต้นฉบับของการนำมาดัดแปลงเป็นบทละครก็คือนิยายนะคะ ชื่อเดียวกันเลย Out of Dream นะคะ ของคุณ นามปากกาว่าเสี่ยวหูรุ่เหวย ซึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวของความขัดแย้งในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ความขัดแย้งเรื่องทางด้านวัฒนธรรมด้วย แล้วก็ความขัดแย้งทางแนวคิดทางศิลปะระหว่างนักแสดงละครโอเปร่าปักกิ่งอายุน้อย ก็คืออี้เฟยนางเอกนะคะ โอเปร่าคำว่าโอเปร่าปักกิ่งก็คือเป็นแบบงิ้วนั่นแหละเอาเรียกง่ายๆว่าเป็นงิ้วนะคะ การร้องงิ้วออกมา แล้วก็ผู้ผลิตละครก็คือพระเอกค่ะ ไปเฟยลี่ที่เติบโตขึ้นนะคะ แล้วก็ พอพวกเขาได้เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ความขัดแย้งแล้วก็กำแพงที่กั้นอยู่ระหว่างวัฒนธรรมแล้วก็ศิลปะสองแขนงนี้มันก็ค่อยๆมาลายหายไปค่ะ เรื่องราวนะคะแอดวานขอสรุปแอดวานดูไปได้ครึ่งเรื่องแล้วนะคะ ก็คือมันมีทั้งหมด 30 ตอนแอดวานตามมาเรื่อยๆจนถึงแบบ 30 แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ได้ไปอ่านย่อๆนะคะของสรุปนิยายของเรื่องนี้มา ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ร่วมแบ่งปันให้กับทุกท่านที่สนใจค่ะ อี้เฟยนะคะ อี้เฟยเนี่ยนางเอกเธอเป็นนักศึกษาหญิงที่เรียนทางด้านโอเปร่าที่ปักกิ่งมาแต่ว่าด้วยความที่เธอมีความคิดเป็นของตัวเองมากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้วิธีการฝึกซ้อมของเธอ แล้วก็แนวทางในการเรียนของเธอเนี่ยไม่เป็นไปตามที่ซื่อฝูหรือว่าอาจารย์นะคะ ผู้ถ่ายทอดอะ บอกให้ทำค่ะ ดังนั้นก็เลยเป็นกลายเป็นว่าเธอได้ทำความผิดนะคะ ตอนที่อยู่บนเวทีการแสดงอะไรอย่างเงี้ย ความผิดพลาดตอนนั้นก็เลยทำให้ถูกไล่ออกค่ะ ก็คุณครูเป็นคนไล่ออกเองนะคะ อาจารย์ไล่ออก ในขณะที่อีกด้านหนึ่งก็คือมีพระเอกเนี่ยเป็นผู้ผลิตละครเวทีโบราณนะคะ ไปเฟยลี่ ซึ่งเขาก็กำลังมองหานักแสดงที่มีทักษะ ดีๆ ที่ร้องงิ้วได้นะคะ เรียกว่าโอเปร่าเนี่ยให้มาเล่นให้มาแสดงในละครเรื่องใหม่ของเขาด้วย ก็ดังนั้นค่ะทั้งสองคนนี้ก็เลยได้พบกันนะคะ แล้วเสียงที่สดใสของนางเอกเนี่ยก็คือเสียงของอี้เฟยอ่ะก็ทำให้แบบเกิดความประทับใจของไปเฟยลี่มากเลยค่ะ ก็เลยทำให้ไปเฟยลี่พระเอกนะคะ รับเธอเข้ามาทำงาน แล้วเรื่องมันก็กลายเป็นว่าสองคนนี้เคยพบกันแล้วเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กๆอยู่นะคะ แต่ทีนี้ด้วยเกิดอุบัติเหตุในชีวิตขึ้นเล็กน้อยก็คือทั้งสองขาดการติดต่อกัน เพราะว่าแม่ของนางเอกนะคะ เสียชีวิตตอนนั้นแล้วก็เลยต้องแบบย้ายครอบครัวกันไป ก็เลยห่างกันค่ะเด็กสองคนก็เลยไม่ได้พบกัน จากนั้นพอโตขึ้นก็กลับมาพบกันอีกนะคะ ในอีเวนต์นี้ละค่ะ ในการที่พระเอกนะผลิตละครแล้วก็นำนางเอกเนี่ยมาแสดงอยู่ในละครของเขานะคะ ซึ่งพอกลับมาเจอกันเนี่ยคือไปเฟยลี่พระเอกเขาก็ต้องแบบ คือตอนนี้เขามีหน้าที่รับผิดชอบธุรกิจของครอบครัวนะคะ การผลิตละครเนี่ย แล้วเขาก็ได้เผชิญกับวิกฤตของโปรเจกต์ใหม่นะคะ แล้วก็การพัฒนาของเมืองปักกิ่ง คือมัน เมื่อเมืองนะคะ เมื่อสังคมเมืองมันพัฒนาขึ้นเนี่ย รูปแบบของการถ่ายทอดละครที่เป็นละครเวทีใช่ไหมคะ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งการแสดงงิ้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงคือวัฒนธรรมตะวันตกมันเข้ามาไงคะ เพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็เลยต้องเผชิญวิกฤตกับโปรเจกต์ใหม่ๆเช่นกันนะคะ แล้วก็ช่วยกันค่ะคู่นี้ จากนั้นเนี่ยอี้เฟยก็ได้มีโอกาสเข้ามาในบ้านของไปเฟยลี่ด้วย เพราะว่าเธอมาทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ นี่ไปเฟยลี่นะคะ พระเอกเขาก็จดจ่อกับการเตรียมตัวสำหรับที่จะแบบ เรียนศิลปะเรื่องการแต่งหน้าของอี้เฟยด้วย เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะคะ ทีนี้ก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยอี้เฟยนึกถึง คือยังไงอะคือเข้าใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวของพระเอกด้วยว่ามันมีปัญหาอะไรแล้วตรงนี้ตรงนั้นก็มีปัญหาตรงนี้ก็มีปัญหานะคะ ด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความช่วยเหลือของคุณปู่คุณย่าของพระเอกค่ะ ก็ทำให้คือชอบไงค่ะ <laughs> คุณปู่คุณย่าของพระเอกชอบอี้เฟยนะคะ ก็เลยทำให้ช่วยให้หลานได้สมหวังกับความรัก คือให้ตกหลุมรักกันในที่สุดก็คือเหมือนเป็นสะพานเชื่อมนะคะ คุณปู่คุณย่าน่ารักมากค่ะ นี้เพื่อให้อี้เฟยเนี่ยมีสมาธิกับการแสดงโอเปร่านะคะ ก็ไปเฟยลี่ก็บอกให้นางเอกอ่ะ คือเลิกกันเถอะ จุดนี้ จุดนี้ก็คือเมื่อนางเอกแคร์ไปเฟยลี่มากเนี่ยไปเฟยลี่เห็นว่าตัวเองอ่ะเหมือนจะเป็นอุปสรรคที่ดึงรั้งนางเอกไว้นะคะก็เลยบอกว่าเราเลิกกันเถอะเป็นอย่างนั้นไป แต่หลังจากที่อีเฟยนะคะตอนแรกเธอเสียใจแต่ต่อมาเมื่อเธอรู้จุดประสงค์ที่แท้จริงของพระเอกแล้วเนี่ยก็เลยโอ้โหเธอไปเรียนนะคะสำเร็จมาแล้วเธอก็กลับมาช่วยบริษัทละครของไปเฟยลี่ค่ะเพื่อที่จะให้มันเจริญเติบโตขึ้นมาในธุรกิจนี้นะคะแล้วในที่สุดเนี่ยอี้เฟยก็ร้องเพลงคือแต่งเพลงแล้วก็ร้องเพลงอู้จื่อฉุยขึ้นมาให้กับเนี่ยแหละค่ะให้กับละครนะคะของพระเอกซึ่ง ออกฉายรอบปฐมทัศน์นะคะเรื่องนี้ไปทั่วปักกิ่งเลยแล้วก็โด่งดังสุดๆค่ะแล้วก็ความตั้งใจของคุณปู่คุณย่าของพระเอกก็สำเร็จนะคะจุดที่มันจบแอดวานก็รอไม่ไหวค่ะต้องไปหาอ่านมาก่อนนะคะก็คือในที่สุดแล้วเนี่ยทั้ง อี้เฟยนางเอกนะคะแล้วก็ไปเฟยลี่พระเอกเนี่ยก็ได้แต่งงานกันแล้วก็ครองคู่กันอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ ผลักดันศิลปวัฒนธรรมที่มีทั้งละครแล้วก็มีทั้งงิ้วจีนเข้ามานะคะคือเป็นละครที่ปลุกกระแสรักชาติทางด้านวัฒนธรรมนะคะว่ายังไงไม่ว่าบ้านเมืองจะเจริญเติบโตไปแค่ไหนแต่ว่าศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมันก็สามารถที่จะผสมประสานไปได้กับความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองนั่นเองค่ะเอาใจท่านผู้นำอีกแล้วนะคะแต่เป็นเรื่องราวดีๆที่วงการบันเทิงก็ช่วยสังคมได้อีกเรื่องนึงค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากดูเรื่องนี้นะคะก็ไปดูกับแอดวานได้บน YouTube ก็มีนะคะหรือไม่ก็เข้าไปดูในโดโบกุค่ะสำหรับวันนี้แอดวานขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในไฮไลท์เรื่องต่อไปกันค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ